พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สำหรับช่องข้าวหอมนฤมล อ้อ เว้าผิด ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง วันที่ 25 กันยายนเรานี้นะคะ 67 นี้เนี่ยนะคะ เราจะได้รับเงินหมื่นด้วยเงินสดจากคนที่มีรหัสลงท้ายด้วย 0 จากบัตรคนจนและคนพิการเนาะนะคะ คนพิการก็สิได้รับเนาะ และคนที่มีบัตรคนจนลงท้ายด้วย 0 นะคะ วันที่ 26 กันยายนนี้ก็จะได้รับคนที่มีรหัสบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 123 นะคะ วันที่ 27 ก็จะได้รับจากคนที่มีรหัสลงท้าย 456 นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็รีบไปผูกพร้อมเพย์นะคะ และวันที่ 30 ก็จะมีคนที่รหัสลงท้ายด้วย 8 และ 9 จากบัตรประชาชนนะคะ ด้วยเงินสด 10,000 บาท สำหรับท่านที่ดิจิตอลเนาะ ก็จะเป็นรอบต่อไปเนาะ รอฟังรัฐบาลอัปเดตข่าวอีกหนึ่งครั้งเนาะนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนาะนะคะ มีความสุขความเจริญ แล้วก็ให้ท่านทุกท่านใช้เงินอย่างประหยัดเนาะนะคะ เพื่อชีวิต อาหารการกิน แล้วก็สุขภาพเนาะ แล้วก็รักษา เอาไว้เป็นยารักษาโรคเนาะพี่น้องนะคะ เงินทองเนาะ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านใดที่น้ำท่วมเนาะนะคะ หรือลำบากเนาะ ก็ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เนาะนะคะ ขอให้เงินตัวนี้ไปซ่อยเหลือพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านเนาะนะคะ ร่ำๆรวยๆ ทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็มีความสุขเนาะ ให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งใดที่บ่ดีก็สิดีขึ้นมาละพี่น้องนะคะ มีเงินเข้ามาฟื้นฟูเนาะ ก็ขอขอบคุณเงินก้อนนี้เนาะ สำหรับภาษีหรือรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบัตรอะไรของรัฐบาลเนาะ ที่มีเข้ามาเนาะนะคะ ที่เป็นส่วนที่จะให้พี่น้องเนาะนะคะ ก็เป็นเงินเยียวยาเนาะนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะนะคะ แล้วก็ฝากช่องข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะแหน่เด้อพี่น้องนะคะ จะอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังอยู่ตลอดเวลาเนาะนะคะ สำหรับข่าวสารเนาะนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับเงินหมื่นเนาะนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จากสาวน้อยมักเลาะนะคะ ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ